สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel ก็มีแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ในเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการหาแนวทางดีๆมาฝากทุกท่าน ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel ก็บ่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel เป็นเพียงเป็นช่อง ที่หาแนวทางมาฝากทุกท่านเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe ให้แน่เด้อครับเด้อ กดติดตามกดแชร์ เอาเรามาเบิ่งกันเลยครับ ท่านแรกนะครับ เลขอาจารย์ท่านแรกนะครับ ของมื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้า งวดนี้เลขออกวันที่ เอ่อ งวดออกวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้เป็น วันอาทิตย์นะครับ เรามาเบิ่งกันเลยครับ เลขอาจารย์ปู่ดำนะครับ สามตัวบนเพิ่นให้สามเก้า ห้าเก้าสาม ห้าหกสามเพิ่นกำหัวนะครับนี่ ห้าเก้าสาม ห้าหกสาม สองตัวบนล่างเพิ่นให้สามห้าตัวเดียวนะครับ เลขอาจารย์ปู่ดำ อ่า แคปหน้าจอเลยครับ ผู้ใดมีคอมเมนต์แบบใดก็คอมเมนต์มา ให้กำลังใจ คอมเมนต์มาบอกมาแนะนำให้แหน่เด้อครับ ผู้ใดมีแนวทางดีๆก็มาบอกกัน อ่ะ เอาไปกันต่อเนาะครับเนาะ ต่อไป เลขอาจารย์ดลนะครับ เลขอาจารย์ดล งวดที่แล้วเพิ่นให้หกเจ็ดตรงๆนะครับ งวดนี้เพิ่นให้บนล่างเจ็ดสามนะครับ ผู้ใดมีตัวเลขดีๆก็ลองเอาไปตัดนำมาเบิ่งนะครับ เลขอาจารย์ดล เน้นๆตัวเดียว เจ็ดสามนะครับ แคปหน้าจอเลยครับ เลขอาจารย์ดลแม่นมากนะครับ งวดที่แล้วให้หกเจ็ด เอาไปกันต่อเนาะครับเนาะ ต่อไปเลขอาจารย์เพชรนะครับ เลขอาจารย์เพชร เลขอาจารย์เพชรนี่เพิ่นให้สามตัวบนหนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งแปดเก้า สองตัวบนเพิ่นให้หนึ่งแปด หนึ่งสาม เก้าแปด เก้าสาม แต่เก้าแปดดังแห้งนะครับ สองตัวล่างให้สี่ศูนย์ สามศูนย์ สี่เจ็ด สามเจ็ด เพิ่นเน้นสามตัวบนนะครับ สามตัวบนเพิ่นเน้นไปที่หนึ่งหนึ่งแปด สองตัวบนเพิ่นเน้นไปที่หนึ่งแปด เก้าแปด สองตัวล่างเพิ่นเน้นไปที่สี่ศูนย์กับสี่เจ็ดนะครับ อ่า แคปหน้าจอเลยครับ ต่อไปนะครับ เลขปู่ถมดินนะครับเลขปู่ถมดินเพื่อกหาเงินไป ไปสร้างวัดนะครับ เพิ่นให้สามตัวบนนะครับหนึ่งเก้าสาม เก้าแปดสี่ สองตัวบนล่างเพิ่นให้เก้าสี่สี่เจ็ดสามหนึ่งแปดเจ็ดเก้าสอง งวดที่แล้วเพิ่นว่าให้แปดหกเจ็ดตรงๆนะครับงวดนี้ลองเบิ่งนะครับ มีตรงกับเลขท่านใดก็ ก็ลองเอาไปตัดเบิ่งนะครับ แคปหน้าจอเลยครับ ไปกันต่อเนาะครับเนาะ เลขเซียนฟ้าปีนนะครับเลขเซียนฟ้าปีน เพิ่นให้สามตัวบนเป็นเจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดสองตัวบนล่างเพิ่นให้เจ็ดหกเจ็ดแปดแปดหนึ่งแปดเก้านะครับ นี่ครับเจ็ดแปดหนึ่ง เพื่อกกลับจากหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับ แคปหน้าจอเลยครับ ผมเห็นเซียนหลายเจ้าเพิ่นก็ติดที่แปดเก้านะครับ แปดเก้าหลายแห่งครับ ไปกันต่อนะครับ เลขอาจารย์ทำได้นะครับ เลขอาจารย์ทำได้นะครับสามตัวบนเพิ่นให้สองเจ็ดแปด สองตัวบนเพิ่นให้สองเจ็ดเจ็ดแปดนี่เพิ่นกลับจากนี้นะครับสองเจ็ดเจ็ดแปด สองตัวล่างเพิ่นให้ศูนย์ห้าศูนย์หกนี่ครับเลขอาจารย์ทำได้แคปหน้าจอเลยครับ ต่อไปเนาะครับเนาะ เลขอาจารย์จอยนะครับเลขอาจารย์จอย เลขอาจารย์จอยเพิ่นให้ สามตัวบนเพิ่นให้สี่ห้าหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งเพิ่นเน้นไปที่หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ นี่ครับเพิ่นเน้นเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่ง สองตัวบนล่างเพิ่นให้หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสามห้า สี่หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งเพิ่นเน้น นี่นะครับเพิ่นเน้นสี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง ห้าหนึ่งนะครับ นี่แหละเลขเพิ่นเน้นไว้ เลขอาจารย์จอยนะครับแคปหน้าจอเลยครับ อ่ะ มาเบิ่งกันเลยครับ เลขของไผตรงของไผแน่ ปูดำ สามหามีนะครับนี่ ตรงกับอาจารย์จอยสามหา บนล่างตัวเดียวสามห้านะครับ ปูดำ เจ็ดสาม อาจารย์โดนเจ็ดสามนี่ไม่มีตรงกับใครนะครับ เลขอาจารย์เพชร เลขอาจารย์เพชรนี่นะสี่ สี่เจ็ดสามเจ็ดหนึ่งแปด เน้นไปลักหนึ่งคือกันนะครับลักลอยหนึ่งนะครับ เลขอาจารย์เพชร ปูถมดินนะครับนี่ ปูถมดินหนึ่งเก้าสามเก้าแปดสี่ เซียนฟาฟีนนะครับแปดเจ็ดเจ็ดแปด ตรงกันสี่เจ็ดก็ตรงหลายนะครับเจ็ดแปดก็ตรงหลายนี่ครับ เจ็ดแปดมีสามเจ้าเลยนะครับ อ่ะ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามสนับสนุน อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้แน่ด้วยครับเพื่อเป็นแนวทางในการ หาแนวทางดีๆมาฝากพี่ฝากน้อง สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา ขอให้ได้จำเงินล้านเงินแสนนะครับ เงินแสนเงินล้านนะครับ งวดวันที่หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe ให้ผมน้ำเนยนะครับ ขอบคุณครับ